ได้เวลาแล้ว เมื่อกี้ก็หกตัวแล้วพี่น้องโอ้ไอช่อนไอช่อนไอช่อนเฮ้ยไอช่อนไอช่อน เฮ้ยเอาไงดีวะ ไงดีไงดีไงดี ไอช่อนก็ติดเว้ย เอ้ย มาบ โอ้ ปลาช่อนก็ติด โอ้เป็นพวงเลย เดี๋ยวเก็บไอ้พวงนี้ก่อน โอ้ โอ้มีปลาช่อนด้วยอุ้ยตรงนั้น สายสวยพี่น้องดู นี่ไอช่อน นั่นไอหมอ โอ้ทีทีแล้วติดอ่ะ อันนี้มองสามเซนนะ โอ้โหดูเต็มเลย เป็นพวงเป็นพวง หมายนี้โอ้นี่อีก โอ้นู่นอีกเป็นพวงเลย โหจะเก็บหมดไหมเนี่ย ค่ำพอดีพี่น้อง โอ้โห ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ โอ้ยาวยาว โอ้ พยัคร์รวมมิตรสวัสดีครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆมาหาใส่มองไล่ปลาเนาะ หมายเนี่ยพี่น้อง ไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราก็เอามองใส่เลยดีกว่าเนาะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสอง วันนี้อากาศดีพี่น้องปกติฝนตกพายุเข้า ปลาบ้วนเต็มเลยเนาะแต่ว่าตรงนี้มันลึกนะ แถวนี้มันลึก ก็จะมีชาวบ้านหว่านแหได้เลยพี่น้องแต่ว่ามันมีไม้ต้องงมเนาะวันนี้เราก็จะใส่มองไล่ปลาไป น่าจะสักสองหมายเนาะเดี๋ยวลองหมายนี้ก่อนเนาะผมจะใส่ในท่อนี่แหละไปพี่น้องมันหมานครับ ส่วนนี้ผมจะใส่ ใส่ดักหน้านี่แหละ แล้วก็ เข้าไปไล่ในช่องนั้นออกมาแค่นั้นแหละพี่น้องมันหมานครับ แล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะไล่เลยเนาะ ไล่ในหญ้าก่อน ตามหญ้าเนี่ยมันชอบอยู่ ไม่รู้จะมีปลาอะไรบ้างเนาะ ไล่ขยมขยมหน่อย ไม่รู้จะวิ่งเข้าหรือวิ่งออกเนาะ ท่อก็ยาวอยู่นะ ไม่ใช่เหยียบมองตัวเองนะ มองอยู่นะมองอยู่นี่ ไม่กล้าวิ่งชนสักตัว ในหญ้านี่เนาะ ไม่มีป่าป่ะพี่น้อง ลองไล่ดู นี่ก็อยู่ในนี้นะ โอ้ลึกเหมือนกันเว้ย ไล่เข้าไปในท่อเนี่ย ปลาก็ใหญ่อยู่นะ ปลามชอบอยู่หลบมุมแล้ว เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเนาะค่อยหยาบพี่น้องโอ้ ปลาขยงก็มี โอ้มาได้ไงนะปลาขยงนี่ ปลากระดีปลา ไอปลาช้างเหยียบ โอ้ หยามไปก่อนพี่น้อง โอ้นี่ปลากระดี อันนี้สองตัว หยามไปเรื่อยๆพี่น้อง ใส่ยาไปนู่น ปลาขยงก็มีเว้ย ล่องน้ำอย่างนี้เนาะ สงสัยตอนน้ำขึ้น มาจากแม่น้ำชี อูนี่ตัวนึง นี่ตัวนึง ส่วนใหญ่จะเป็นปลากระดีแป๊บเดียวก็ตายแล้ว เดี่ยง เมื่อกี้ก็หกตัวแล้วพี่น้องโอ้ไอช่อนไอช่อนไอช่อนเฮ้ยไอช่อนไอช่อน เฮ้ยเอาไงดีวะ ไงดีไงดีไงดี ไอช่อนก็ติดเว้ย เอ้ย มาบ โอ้ ไอช่อนก็ติด หนึ่งตัว โอ้ใส่ดีใส่ดีใส่ดี พันไว้ก่อนพันไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียว พันไว้ก่อน อยู่นี่แหละมึงอะ โอ้ยช่อนก็ติดเว้ย โอ้ยหมอ หมอหมอ อะไรวะเนี่ย โอ้ก็ดี ไอช่อนก็มีโอ้เพียบเลยพี่น้องโอ้ก็ดีใหญ่ก็ดีใหญ่เฮ้ย โอ้ยก็ดีเออหลุดหลุดเอาหลุดเลย โอ้นี่เป็นพวง โอ้หมานว่ะ โอ้นี่มืดแล้วพี่น้อง เข้าถ้ำเข้าถ้ำ หยามนะผมจะปลดที่หลัง หยามมาดูก่อนเพื่อความรวดเร็ว โอ้ในถ้ำก็มีเว้ย ก็ดี มีบอมีบอ โอ้เพียบเลย กิ่งไม้อะ ส่วนใหญ่จะไปอยู่มันอยู่ด้านนอกเนาะ โอ้มันจะสูงไปหรือเปล่า มีบ่ ไม่มีไหม มันติดอะไรวะ ปลาข้าวบ่ โอ้ขอนไม้ โอ้เป็นพวง โอ้โหผมนึกว่าติดอะไร ปลามันเอาไปพันดู สามสี่ตัว ยาวไปนู่นโอ้ก็ดี ปลาหมอก็มี นี่ไอหมอ หมอก็มีแพทย์ก็มีโอ้โห เพียบเลยเว้ย นี่มองขี้ขาดนะพี่น้อง โอ้นี่ไอหมอไอหมอ โอ้ดูรูเบ้อเลย โอ้ติดเพียบเลย นี่ ขนาดใส่แป๊บเดียวเองนะ โอ้โหดูเป็นพวง สี่ห้าตัว โหได้กินแล้วได้กินแล้ว โหเพียบ เก็บปลาก่อน โอ้ยช่อนนะช่อน โอ้ยช่อนห้อยตรงเตง โอ้ยช่อนนะช่อน โอ้ยช่อนห้อยตรงเตง เอาไงดีกับมันดีวะ อยู่ในน้ำด้วย โอ้โห ปลาช่อน นี่ก็ได้ทอดแล้วดิ ไซส์ทอดเลยนะเนี่ย ไซส์ทอดพี่น้อง โอ้ปลาขยง ขยงลาย โอ้เสียงร้องเหมือนปลากระกดเลยเว้ย สองตัวละ กลับมาติด กลับมาติดเหมือนเดิมนี่ สลิด โหเยอะแยะว่ะ ปวดไม่หวาดไม่ไหว หนาวหนาวเงี้ยวหูทอด สุดยอดพี่น้อง กระดีนี่แหละทอดกินกับข้าวเหนียวสุดยอดแล้ว มัน ปลาหน้าหนาวเนี่ยหนาววันเดียวก็มันแล้วพี่น้อง สายสวยอยู่ โหเป็นพวงเลย เดี๋ยวเก็บไอ้พวงนี้ก่อน เยอะจัดเนี่ยแค่นี้แค่แป๊บเดียวก็ตายหมดแล้วเนี่ย เป็นพวงเลย ห้าตัวหกตัวอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง โอ้มาถึงหมายแล้วพี่น้อง อันนี้หมายที่สองเนาะ โหปลาก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำธรรมชาติพี่น้องสามารถหาได้นะ อันนี้ไม่มีของใครนะร่องน้ำธรรมชาติ ก็สามารถหาได้ทุกคนเนาะพวก พวกปลาน้ำมันขึ้นมันก็จะมารวมตัวอยู่นี่เนาะ มันก็มีหลายที่นะ โหนี่บ้วนเต็มเลยนะ โอ้ โห ปลาบ้วนปลาบ้วน โหแหหวานได้เปล่าวะ หรือจะลองเอาแหหวานดีวะ โหบ้วนเต็มเลย นู้นยาวไปถึงนู้นแต่ผมจะใส่ ผมจะใส่ตัดหน้านี้ ก็ประมาณร้อยเมตรพี่น้องเดี๋ยวผมใส่แล้วก็จะไล่แล้วก็จะพาหยามอีกทีเนาะเพราะว่าอันนี้มันจะค่ำแล้วผมก็จะใส่แล้วก็ไล่แล้วก็จะพาหยามเลยดีกว่าเนาะ คอยดูตอนหยามเลยเนาะพี่น้องเนาะไปมันหมานครับ โหโคตรเหนื่อยเลยพี่น้อง น้ำแค่เอว แต่ผมสังเกตดูปลาวิ่งชนเยอะเลยนะ หมายนี้โหปลาเยอะ แต่ว่าไม่รู้ปลาอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเนาะ ผมก็ใส่ปิดหน้า ปิดหน้าท่อแล้วก็ใส่ยาไปนู่นแล้วก็ใส่ดักด้านนี้ตรงนู้นมันสุดพี่น้องผมไล่จากตรงนู้นมา เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเนาะ โหเหนื่อยเหมือนกัน โหปลาวิ่งชนมองเยอะมากเลยนะ หมายนี้โอ้โหสุดยอด ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรเราก็เอาเนาะเพราะว่าหน้านี้หาปลายากมาก น้ำชีก็ยังขึ้นอยู่พี่น้องยังไม่ลงเลย ไปมันหมายพี่น้อง นี่ก็เริ่มเย็นละเดี๋ยวผมทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปหยามดูเนาะเดี๋ยวผมจะยกยกดูว่ามีปลาอะไรติดบ้างเนาะแล้วผมก็จะเก็บรวมทีเดียวเลยพี่น้องถ้าปลดทีละตัวโอ้โหไม่ได้หรอกมันเยอะ ได้เวลาแล้ว โอ้เต็มเลย โอ้ปลาหมอใหญ่พี่น้อง ตัวเบ้อเร่อเลย หยามแล้วพี่น้องสิบนาทีพอเดี๋ยวจะปวดไม่ไหว โอ้ไอ้นี้ไซส์ เอาไปลาบพี่น้อง โอ้ไอหมอใหญ่ ไซส์เนี่ยลาบ อันนี้ปลาหมอธรรมชาติมันจะไซส์เนี่ยพี่น้อง ถือว่าใหญ่ เริ่มต้นก็สองตัวแล้ว โอ้ หยามไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเก็บทีหลัง สิบนาทีนะผมใช้เวลาเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วพี่น้องหน้าหนาว หน้าหนาวค่ำเร็วมากนี่อีกตัวนึง โอ้ โอ้ถี่มากดู ติดถี่มากพี่น้องปลาหมอล้วนๆเลยป่ะ ผมไม่ได้ใส่เข้าไปในท่อเนาะ ถ้าใส่เข้าไปในท่อเนี่ยเยอะนะพี่น้องแต่ว่าผมจะเอาไปแค่กินเนาะแค่นี้ก็เยอะละ ถ้าใส่ ถ้าถามว่าใส่ทิ้งข้ามคืนได้ไหมก็ได้นะพี่น้องแต่ส่วนใหญ่มันจะตายมันจะตุยเย่เนาะ มันก็จะตายมันก็จะเน่าเสียดายของพี่น้องเราก็ไล่ๆได้แค่ไหนแค่แค่นั้นแหละเพราะว่าพวกปลาหมอปลากระดีอ่ะปลาขาวปลาสร้อยถ้าติดมองติดตะข่ายอ่ะแป๊บเดียว มันก็ตุยแล้วเนาะ เราก็เอาเท่าที่กินเนาะวันหลังถ้าเราอยากกินก็มาไล่ใหม่พี่น้องไปมันหมานครับเดี๋ยวผมจะพาหยามดูไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บทีเดียวเลย โอ้ โหมีปลาช่อนด้วยอุ้ยตรงนั้น สายสวยพี่น้องดู นี่ไอช่อน นั่นไอหมอ โอ้ทีทีเลยติดอ่ะ อันนี้มองสามเซนนะ โอ้โหดูเต็มเลย เป็นพวงเป็นพวง หมายนี้อู้นี่อีก อู้นู่นอีกเป็นพวงเลย โหจะเก็บหมดไหมเนี่ย ค่ำพอดีพี่น้อง โอ้โห ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ โอ้ยาวยาว โอ้ติดกำแพงก็มี ตอนนี้ติดกำแพง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง เร่งความเร็วนิดนึง โอ้ดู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  โอ้ดินี่ติด โหเป็นพวงเป็นพวง นู่น แกงปลาหมอลาบ ตรงนี้ลึกหน่อย แถวตอนนั้นน่าจะมีนะแถวตอนนั้น แถวตอสิ ตอเนี่ยมันชอบอยู่นะพวกปลาอย่างเงี้ยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เกือบล้มแล้วเกือบล้ม โอ้นู่นนู่นนู่นตัวนึงนู่นตัวนึง นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง โอ้เยอะจัดเยอะจัดโอ้ตรงนี้มีแต่ปลาหมอว่ะ ตรงนี้ค่อนข้างลึกลึกเนาะ สุดละ อุ้ย โอ้ดูตรงนี้ ไซส์สวย สุดตรงนู้นนะพี่น้อง อันนี้แค่สิบนาทีนะ ถ้าสักชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงหูเยอะกว่านี้พี่น้อง อันนี้ก็ไม่หวานไม่ไหวละ เยอะจัดละสองรอบ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ตัวหนึ่ง สุดฝั่งพอดี ผมก็ เก็บปลาเสร็จแล้วพี่น้องแล้วก็กู้มองเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเทปลารวมให้ดูเนาะตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ห้าโมงเนาะ ก็ทั้งหยามทั้ง กู้มองก็ประมาณ สามสิบนาทีพี่น้อง ตอนนี้ห้าโมงเนาะเดี๋ยวผมจะเทปลารวมให้ดูเนาะ มันหมานพี่น้องเยอะ โอ้ปลาหมอมันตำมือ ปลารวม เยอะจัดพี่น้องแค่นี้ก็โหกินไม่หมดหรอก ว่าจะแบ่งไว้ใส่กบเนาะ โหมีหลายชนิดเลยนะ สามสี่ชนิดปลา แต่ละหมายไม่เหมือนกันเนาะ โหนี่เยอะจริง ปลาหมอมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ไซส์เนี่ย ดู อันเนี้ยที่เขาเอาไปลาบกัน ปลาหมอธรรมชาตินี้ใหญ่สุดของมันก็ประมาณเนี้ยพี่น้องถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นปลาหมอเทศเนาะ โอ้นี่เยอะมาก ไอช่อนก็มีขยงมาได้ไงไม่รู้ ปลากระดี โอ้นี่เยอะนะ ก็มันหมายพี่น้อง ก็ค่ำพอดีเนาะ นู้นยังมีเยอะเลย ใต้นู้นก็เหลืออีกเยอะ โหอันนี้ก็พอได้กินเนาะก็ถือว่าเยอะมากเลยเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ผมเอาตอนผมหยามมองไปเนาะ มองมันจุ่มน้ำปุ๊บหยามกลับมามันก็ติดอีกพี่น้องโหเยอะ ก็พยายามมามองเกาะไว้สูงๆหน่อยเพราะว่ามันหย่อนลงมามันก็ติดอีก ปลดไปปลดมาค่ำพอดี ก็มันหมานพี่น้องอันนี้ถือว่าใช้ได้เนาะ เยอะจัด ถ้ามาตอนเช้านี่ผมว่าได้หลายโลนะสำหรับคนที่จะเอาไปขายเนาะแต่อันนี้ผมเอาไปกินก็เอาประมาณนี้แหละพี่น้อง โหเหลือเยอะ เต็ม ยาไปนู่นก็มี มันหมานครับ